ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อเข้าใหม่อีกแล้วออฟโรดรอบนี้ได้มา 3 ชุดนะคะ นี่เลยนะคะล้อซิ่งขอบ 18 กับ 16 นะคะก้านยก SUV นะคะล้อเวลราคาหลักพันเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือล้อที่เข้าใหม่นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ราคาถูกๆค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะล้อแต่งที่เห็นแบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคะนี่ค่ะมาดูแนวออฟโรดกันก่อนเลย รอบนี้นะคะ ได้ล้อหยดน้ำงานเลนโซ่นะคะแม็กวันนะคะ งานเลนโซ่นะคะ ยางเทพๆเลยยางปี 21 ค่ะนะคะสำหรับใครชอบยางสวยๆนะคะ ชุดนี้ยางฮันคุกนะคะ265 70 16นะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี 21 นะคะ นี่มันก็จะเป็นเม็ดฝนนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ดอกยางแน่นๆ ดอกหนาๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ดอกยางแน่นๆ ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเลนโซ่นะคะ เป็นล้อเลนโซ่แท้เลยนะคะแม็กวันนะคะ ยางดอกแน่นๆแบบนี้เลยค่ะนะคะสำหรับใครหานะคะ ยางปีใหม่ๆ ได้ล้อแท้เลนโซ่ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 13,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นออฟโรดขอบ 16 นะคะ ยาง 265 756 นะคะฮันกุ๊กนะคะ ชุดนี้เป็นยางปี 21 นะคะ นี่ค่ะ เป็นล้อลายดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางปี 21 นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 9,900 บาทนะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยค่ะ ราคาเพียง 9,900 บาทนะคะ ราคาหลักพันเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ราคาประหยัด save cost แม็กหยดน้ำนะคะ4x4 265 70 16 นะคะ ปี 19 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะสำหรับใครหาราคาเบาๆนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะดอกยางนะคะ นี่ค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ หยดน้ำราคาประหยัดประหยัดเลยขอบ 16 นะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะก้านยก SUV ราคาเบาๆเลยยางปี 21 ดอกหนาๆนะคะ นี่ค่ะยางปี 21 นะคะ ดอกหนาๆเลยยาง 265 648 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ นี่ค่ะ นะคะนี่เลยดอกแน่นๆนะคะดอกยางหนาๆเลยค่ะนะคะชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะล้อกระเทือนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ 0นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะนะคะ 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็ TE 37หยอดแดง ยางปีสดๆยางปี 21 ค่ะนะคะยาง265 60 18นะคะล้อสีสวยๆเลยยางปี 21นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงหลักพันเท่านั้นเลยค่ะนะคะนี่เลยนะคะดอกยางนะคะ รอบนี้หลักพันเยอะนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีชุดนี้นะคะเป็นล้อเวลนะคะล้อเวลเงาเงากิ๊บกิ๊บเลยนะคะอันนี้เป็นน้ำเฉยๆนะคะอันนี้เป็นน้ำนะคะนี่ค่ะล้อเวลล้อเงาเงากิ๊บกิ๊บเลยนะคะยาง255 50 18ปี19ดอกหนาๆค่ะชุดนี้ราคาหลักพันเลยนะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะแม็กเวลออฟลึกนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 9,500 บาทนะคะชุดนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะชุดนี้นะคะ 9,500 บาทค่ะแล้วก็ Mac RPF1 ยางปีใหม่ๆราคาเบาๆนะคะอันนี้นะคะยาง245 45 18หลัง275 40 18นะคะปี20นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยแล้วก็มี TE 37หยอดแดงล้อสีสวยๆเลยยางทรงยีราฟแคระนะคะ255 50 18นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยราคาเบาๆเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะหลักพันนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะล้อสีสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นล้อก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ 0นะคะงานหยอดแดงนะคะเป็นล้องานไทยด้วยค่ะสำหรับใครหานะคะล้องานไทยนะคะนี่ค่ะ Make in Thailand นะคะ ยางออสโตน265 60 18ค่ะชุดนี้นะคะปี20นะคะ ยางปี20ออสโตนค่ะดอกยางประมาณนี้เลยชุดนี้ล้อคือล้อสีสวยมากนะคะเป็นล้องานไทยด้วยราคาเพียง 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 1,900 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ แล้วก็มาดูด้านนี้กันบ้างค่ะ ด้านนี้ราคาชุดนี้เอาไปถูกๆ 4,900 บาท PE 37นะคะ งานโปรแม็กนะคะ มีเก็บสีขอบมา ค่ะ นี่เลยยางก็ตีแถมไปใช้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อ5รูใส่รถกระบะ5รูกว้าง9ครึ่งหลัง10ครึ่งนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 4,900 บาทค่ะนะคะล้น5รู114นะคะ 4,900 บาทเท่านั้นเลย แล้วก็ชุดนี้ การยกงาน SPP นะคะยางปี 21 นะคะ หน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ปี 21 ค่ะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะตำหนินะคะก็คือล้อมีซ่อม1วงนะคะ ซ่อมข้างหลังมานิดนึงนะคะ1วงนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทสำหรับใครอยากรอนะคะ ได้ก้านยก SPP สีสวยเลยยางปี 21 นะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท ราคาเบาๆไปเลยนะคะ 5,900 บาทนะคะ ก้านยก SPP ใส่รถ5รู114นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นก้านยกเหมือนกันเป็นสีเทากันนะคะยางกู๊ดไลท์นะคะ2629นะคะ ปี 21 ค่ะ ชุดนี้ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ชุดนี้นะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ5รู114ค่ะ นี่เลยดอกยางนะคะ ยางก็จะตีแถมไม่ใช้เลยนะคะ ราคานี้นะคะตำหนิก็จะเป็นขอบแบบนี้ นะคะ ยางตัวนี้ชอบเป็นอยู่แล้วนะคะ นี่เลยใส่รถกระบะ5รู114ตัวเตี้ย ชุดนี้ไม่มีซ่อมนะคะ ราคาเพียง 5,900 บาทค่ะนะคะ 5,900 บาท รอบนี้ใครหาใส่รถ5รูราคาเบาๆก็มีให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท แล้วก็มี TE 37ยาง255 50 18 ค่ะ ชุดนี้นะคะ ทรงยีราฟแคระ TE 37นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงตัวเตี้ยทำแคระชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลย แล้วก็ TE สีบอลค่ะ รอบนี้มีสีบอลมาด้วยสำหรับใครหา ยาง 255 458 ไป 20 นะคะ ดอกแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะยางปีใหม่ๆ ดอกแน่นนะคะ 7,900 บาทค่ะรถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ก้านยก SUV ยางดีสติยางไทย 265 60 18 ล้อสีสวยๆแบบนี้เลย ชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะก้านยก SUV กว้าง 9 ออก 0 นะคะล้อคู่นะคะ กระทะผ่านะคะ6รู นะคะสำหรับใครหานะคะ กระทะผ่า6รู ชุดนี้นะคะ ราคาคู่นี้อยู่ที่ 3,500 บาทค่ะนะคะ 3,500 บาทนะคะยางมิชลินปี 20 นะคะสำหรับใครหาล้อหลังบรรทุกนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ในคู่นี้เลยนะคะ ล้อคู่กระทะผ่านะคะ คู่นี้อยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็สำหรับล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เรายังมีอยู่นะคะ นี่เลยนะคะก้านยก SUV ล้อเบา Performing ยางนิโตะปี 19 นะคะ ราคาจัดโปรอยู่ที่ 1,900 บาทเหมือนเดิมนะมีอยู่ 1 ชุดแล้วนะคะ 1,900 บาท ยางนิโตะ265 60 18 นะคะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ อยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ นะคะสำหรับใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้เลยกว้าง 8.54 ลูกยางปี 22 นี่ค่ะ SSR 5 รูนะคะรถ 5 รูกว้าง 8.5 รถเก๋งใส่ได้นะคะ แล้วก็รถ กระบะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาท ยางปี 22 ค่ะนะคะ ชุดนี้นะ แล้วก็ด้านหลังก็ยังพอมีเหลือนะคะ นี่นะคะ ยังพอมีอยู่ให้เลือกนะคะ รอบนี้มีรถเก๋งมา 1 ชุดนะคะ รถเก๋งนะคะ ชุดนี้นะคะ มีมา 1 ชุด ยางปี 21 ด้วยนะคะ ยาง 195 55 15 ยางปี 21 ค่ะ เป็นล้องานไทยนะคะ ข้างหลังเขียน Make in Thailand นะคะ ล้องานไทยนะคะ ชุดนี้นะคะ รถเก๋ง4รูร้อยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ ยางปี 21 ด้วย 5,900 บาท นะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลุนยางแตกนะคะ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095 119 9659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 095 119 9659 นะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งและก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลย แล้วก็ส่วนใครนะคะ อยากจะมาที่ร้านเข้า Google พิมพ์ว่าพูลุนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอหนู ลอลิงสระอูนอหนูนะคะ พูลุนยางแตก GPS ขึ้นมาถึงหน้าร้านเลยนะคะ แล้วส่วนใครนะคะ มีล้ออยากจะมา turn มีล้อเดิมอยากจะมา turn มีล้อแต่งอยากจะมา turn เปลี่ยนลายนะคะ เอามา turn ได้เลย ราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลุนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ